มันก็มีอันเป็นไป มันบ่มาดอกเสื้อเท่านั้น เออ มาหูเลยบางนี่หูมันดีที่สุด ไอเราก็นึกว่า เขา เนาะก็เห็นเขามาขายเนาะก็ว่าของจริงเลยเนาะคนเราจะไปได้แต่สังเกตอยู่ไอ้ที่
มันรู้สึกผิดสังเกตตัวดำๆ
รู้สึกว่ามันดำๆนี่ตัวหนังสือนี่เวลามันไป พ้นแล้วเราก็คิดทีหลัง
นักข่าวทำข่าวอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ใช่
ลุงซื้อตอนไหนซื้อตอนไหน
ก็เรื่องมัน คือตอนประมาณเที่ยงนี่แหละ ว่าลน
ดูความต่างนะเจอหลอกนะคะเจอหลอกลอตเตอรี่ดูนะ
ๆ
คุณผู้ชม
ครับ
คุณลุงยุทธแก้วล่าเนาะซื้อเมื่อวันที่ 1สังเกตดูนะคะ
ครับ
ใบที่สองใบที่สองสังเกตดูใบข้างล่างเนี่ยแหละ เดือนธันวาคมโปรดสังเกตว่าจะไม่เหมือนกันเลย ตัวหนังสือไม่เหมือนกันถูกคัดลอกเขียนมาแต่เราต้องมาสังเกตที่ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษ เนี่ย ภาษาอังกฤษธันวา November ของข้างล่างแต่ข้างบนจะเป็น December นะคะต่างกัน ก
ไอเราก็ไม่ได้สังเกต
็ เนาะอย่างว่าแหละเรา ชาวไร่ชาวนาเวลาเราซื้อเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรสักขนาดนั้นใช่ไหมคะคุณลุงเนาะ เจอจังๆเลยนะคะหลอกขายหลอกขายหลอกขาย
รอครับ ถ้าถูกก็ไม่ได้เลยนี่
ถ้าถูกก็ไม่ได้แน่นอนค่ะ สังเกตที่ภาษาอังกฤษนะคะ โอ้ซื้อเมื่อวันที่1ช่วงไหนคะ ซื้อวันที่1ช่วงไหนคะ
เอาอันนี้มันแมนบ่
นั่นแหละช่วงเช้าเนาะเป็นช่วงเช้า
อันนี้มันใช่หรือเปล่าหรอ
อันนี้ใช่
อันนี้ไม่ใช่นี่
อันนี้ใช่อยู่ November ใช่อยู่ใช่อยู่
นี่มันไม่ตาน้ำมันมันบางห้านี่โกงกูแล้วมันรวนเข้าแลนไหม
ไหนลุง
มันเขียนจังสีเลย โจกเงินให้มัน มันเขียนจังสีเลย นี่มันมาเขียน ให้หูภาษาอังกฤษ
ก็มันใช้เมจิกเขียนไม่ใช่เหรอลุงไม่สังเกตเหรอ ก็ดู ความต่างมันก็มีอยู่
ไม่ที่ได้สังเกตมัน
ถืออย่างนี้สิ
น้ำมันอยู่น้ำท่านอยู่นอนรถมอไซค์ กูก็เลยว่าที่บ่ปากให้ไปฟังได้นี่ยังไง
เสร็จหรือยังครับเนาะทางโน้นอ่ะ ขอเชิญ
รถมาขายใช่ไหม
รถมาขายรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมันมาขายแบบนี้นะ
แล้วได้ท้วงติงอะไรกับเจ้าของไหม
ไม่ได้ท้วงติงเลย ตาดวนนี้เอ๊ะมันไม่ใช่นะมันใครจะไปวิ่งตามมันทันเนาะเราก็คิดว่าเอ๊ะไอ้นี่โกงกูแล้วก็เลยว่าอย่างนี้ใครจะซื้อลอตเตอรี่งวดต่อไปให้คิดดีๆนะครับผมโดนมาแล้วครับ ครับ ขี้โกงคนขายลอตเตอรี่ก็ได้
มาจากผู้ใหญ่บ้านวันไหนในส่วนของ รักษาการเจ้าอาวาส ถ้าไม่มีจริงๆโอ้เมื่อกี้ลืมบอกว่าจะให้ท่านวาไปรักษาราชการแทน